ของผม ไขออกเลยนะครับ จัง จังมาไขน็อตออกมาคือตัวนะครับจังจังค่อยแกะน็อตตัวนี้ออกจังเอาผานออกผานที่ออกด้านนี้สำหรับของผมมันจะออกด้านนี้ นะครับ นี่นะครับ นะครับนี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับขอนี่นะครับก่อนสิไปซื้อนะครับให้พี่น้อง วัดขนาดหรือรายละเอียดของของผานของเจ้าของนี่ จังไปซื้อนะครับ เพื่อซื้อมาแล้วใส่บ่ได้มันจังสิบ่ได้ไปเปลี่ยนเขา นะครับจังสิบ่เสียเวลานะครับคือผมนี่ปัจจุบันนี้ พอพอไปซื้อมาแล้วนะครับทางร้านเขาก็ว่าให้ใส่น้อยลงก็คือ ขนาดยี่สิบสองนะครับมันจะมีสองขนาดนะครับขนาดยี่สิบ แล้วก็ขนาดยี่สิบสองนะครับส่วนอันที่ผมซื้อมานี่ก็คือ ขนาดยี่สิบสอง นะครับมันใหญ่โพดนะครับตามหลักการทำสับเปลี่ยนเบิดชุดนี่ถึงผ่านนี่ มันก็น่าจะพอดีสมดุลกันนะครับเพราะอันนี้ผ่านใส่มาใส่มาโดนแล้ว นะครับตัวนี้เบิดก็เบิดเบิดนะครับเบิดก่อนนะครับอ่าใบคัดท้ายนี่เบิดก่อนอันนี้ก็ยังเหลืออยู่ นะครับกลับมาเบิ่งกันเลยนะครับในการเปลี่ยนนะครับ นะครับ หลักการเปลี่ยนก็คือ นี่ครับนี่น็อตอยู่สี่ตัว นะครับปาเจ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับของผม ไขออกเลยนะครับ นะครับ ไขออกนะครับ ไขออกก็ดึงออกนะครับ นะครับ ไขออกแล้วปุ๊บ แช่น้ำมันนะครับ แช่น้ำมันไว้เพราะว่าน็อตมันไม่ค่อยถือกัน อ่า ดินไม่ก็ดินนะครับ ไขออกนะครับ ปึ๊บเลยไขตัวต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ ไขออกเลยนะครับ มีซีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ เอาไขออกเลยนะครับ แล้วแช่น้ำมันไว้นะครับ นะครับสำหรับรุ่นของผมมันมันเอาออกอ่า ใบพัดออกออกด้านนี้นะครับ จะง่ายนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นรุ่นใหม่ๆหรือสำหรับนะครับผมจะบอกอีกมันจะมีสองแบบนะครับ ผมคือเอาออกเอาออกเลยนะครับนี่ เอาออกทางนี้เลย นะครับ เอาออกมามาแล้วก็ ตอกตอกอีกอีกแบบนึงครับอีกอย่างหนึ่ง ตอกตอกตัวนี้นะครับ ไขออกก่อนนะครับจะจะที่ถอดผานได้นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่ง มันจะเป็นการเป็นเอาใบผานออกออกด้านนี้อันอันอันนี้สิสิสิบ่มีมีแต่น็อตนะครับสิเป็นน็อตหรือเป็นวงแหวนอ้อมนะครับ น้อยๆนะครับ ส่วนรุ่นรุ่นรุ่นอื่นๆนะครับให้ถอดน็อตสี่ตัวนี้ก่อนนะครับมันจะมีน็อตสี่ตัวคือผมไขออกให้เบิ่งตัวนี้ นะครับแล้วจะมาไขน็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ เพื่อนะครับ เป็นการไขน็อตง่ายนะครับ จัง จังมาไขน็อตออกมาคือตัวนะครับจังจังค่อยแกะน็อตตรงนี้ออกจังเอาผานออกผานที่ออกด้านนี้ถ้าของผมมันที่ออกด้านนี้ นะครับ เห็นนะครับ กลับมาชมกันต่อเลยนะครับ นะครับ ใส่ค้อนนะครับยังไงครับเคาะเคาะนะครับ การไขออกนี่ของตัวนี้ก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับคือออกตามปกติของน็อตก็คือทวนเข็มนาฬิกาออกนะครับ ไขออกเลยนะครับ ไขออก นะครับไขออกเลย นี่นะครับนี่ก็คือเอาถอดออกได้เลยนะครับแล้วก็ นะครับ เอาตัวเอาเอาผาน เอาใบคัดไทยตัวไม่ใส่ ตัวเก่าเข้าไป แล้วการตั้งก็คือไปไถตั้งนะครับการตั้งนะครับบ่ได้มีอย่างหลายนะครับ ก็คือไปไถตั้ง นะครับเพราะเพราะ เพราะใส่ไม้เขาก็ต้องไปตั้งไม้แล้วนะครับแต่แค่นี้นะครับคลิปนี้ผมก็บ่ได้มีอย่างหลายนะครับ อ่า พี่น้องถือใจก็อย่าลืมนำไปใส่เบิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะสร้างกำลังใจผมสร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมต่อไปนะครับในการตั้งผานบ้างในการไถนาบ้างในการอ่าโรงงานใหม่บ้างในการเก็บงานไถการการเก็บงานปั่นนะครับผมมีให้ให้เบิ้งหรือสอนไว้ในช่องหรือแนะนำไว้ในช่องเอาง่ายคือแนะนำดีกว่านะครับไว้ในช่องนะครับเพื่อให้พี่น้องเขาไปติดตามเบิ้งนะครับอันไหนบ่ดีก็ขออภัย นะครับคลิปนี้ผมก็ฝากกับเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับให้ผมนะครับเพื่อจะสร้างกำลังใจผมสร้างคลิปใหม่คลิปนี้ขอบคุณครับ